เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ห่างหายกันไปจากวงการ YouTube ไปตั้งนานเลย และวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่วงการคลิป วงการเกม NFT นะครับ หรือว่าเกม Free to Earn นั่นเอง ซึ่งเกมที่สามารถหาเงินได้ในวงการ NFT ที่เพิ่งเปิดใหม่มาได้ เปิดได้มาไม่นานมานี้นะครับ ก็จะเป็นเกม A3 หรือว่าหรือว่าเกม A3 Still Alive นะครับ ถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ขอโทษด้วย เพราะว่าภาษาอังกฤษกูก็ไม่ค่อยแข็งอยู่ด้วยอ่ะเราเรามาเข้าประเด็นกันเลย ก็อย่างที่ชื่อคลิปหรือว่าปกคลิปได้บอกเลย อย่างที่ทุกคนได้ทราบดีว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสามารถหาเงินได้ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยอ่าแร่ที่มันเอามาทำเป็นอินเนเทรียนเนี่ย เอามาเผา เออ แร่ที่เอามาเผาออกมากลายเป็นไอ้ทองทองเนี่ย ที่เอามาจากอินเนเทรียนเนี่ย ถ้ามีใครไม่เข้าใจแร่เกี่ยวกับในเกมเนี่ย ก็เดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกมาอีกทีนะครับ แต่ว่าอ่าส่วนมากก็มีแล้วนะครับ และถามว่าทำไมผมไม่ทำคลิปพวกนั้นล่ะ เพราะว่ามันมันมีเยอะแล้วไง ก็อยากจะทำคลิปเกี่ยวกับไอ้นี่ดีกว่านะครับ ว่าวิธีเช็คราคาของเหรียญอ่าเป็นวิธีการเช็คราคาของ ก็ก็ก็เหรียญนั่นแหละ เออ เหรียญมาเบกนะครับ แต่ไม่ใช่แร่อินเนเทรียน อ่า เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังก่อนนะครับ คือเกมนี้เนี่ย มันสามารถหาแร่อินเนเทรียนออกมา สามารถเผาเป็น อ่า ก้อนทองทองเนี่ย อินเนเทรียนก้อนทองทองเนี่ย ได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราจะเอาไปเชื่อมต่อกับ อ่า เหรียญภายนอกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย อ่า ผู้พัฒนาเนี่ยทำการปรับปรุงอยู่ แต่เราสามารถเช็คราคาของเหรียญได้นะครับ เพราะว่าอ่าไออินเนเทียนเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นเหรียญมาเบกน่าจะชื่อน่าจะเรียกแบบนี้นะครับ ชื่อว่าเหรียญมาเบกซึ่งทุกคนเนี่ยไม่รู้วิธีการเช็คราคาของเหรียญนี้ ซึ่งผมจะมาบอกในคลิปนี้กันก็คือก่อนขั้นแรกเนี่ยเราเข้ามาที่เว็บนี้เลยนะครับ พิมพ์ไปโหลดว่า เค แอล เอ วาย swap หรือว่า swipe ไอสัตว์ ยิ่งตกภาษาอังกฤษอยู่ด้วยเนี่ย พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ ผมจะไม่ขอทิ้งลิงก์แล้วกัน พิมพ์เข้าไปที่ Google หรือว่า Safari ใครที่เป็น iOS ก็พิมพ์เข้า Safari ใครที่เป็น Android ก็พิมพ์เข้า Google นะครับ หลังจากที่พิมพ์เข้ามาปุ๊บ อ่า มันจะเป็น มันก็จะมีแหละ อันอันแรกแหละนะ อันแรกแหละ ก็กดเข้ามาเลย หลังจากเข้ามาปุ๊บ มันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาหน้านี้ได้เนี่ย พวกคุณก็ต้องกดมาที่ตรงนี้นะครับ Swift หรือ Swap ก็ไม่รู้ กวาดไม่ออก นี่เลย หลังจากที่มาหน้านี้เสร็จเนี่ย แร่ Initial ของเราเนี่ย มันจะเอาไปแตกเป็น อ่า เหรียญ Mabex ถ้ากูพูดผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือกูไม่ได้คือกูไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ อาจจะมีพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ mbx อ่า เป็นไอ้นี่เลยนะครับ ก็กดติ๊กถูกไปเนี่ย ส่วนอันข้างล่างเนี่ยโทเค็นเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นอ่านี่เลยนะครับ นี่เปลี่ยนเป็น เค ยู เอส ดี นะ แล้วทีเนี้ยเราจะอยากรู้ราคามันเนี่ย เราจะทำยังไง ก็ง่ายๆนะครับ พิมพ์ พิมพ์ไปเลยนะครับ หนึ่ง เนี่ย เราก็จะรู้ว่า หนึ่ง เหรียญของ Marbex เนี่ย เท่ากับเท่านี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ วิธีเช็คราคาเหรียญ ส่วนอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าอยู่ประมาณเท่านี้แหละนะ มันเปิดใหม่ไม่น่าจะเยอะหรอก ซึ่งใครที่แนะนำเลยนะ ใครที่เข้ามาก่อนเนี่ยก็ได้ก่อนนะครับ ใครเข้ามาช้าเนี่ยก็ได้ช้านะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็รีบไปศึกษาเกี่ยวกับเกม A สาม มานะครับ เอาเป็นว่าใครอยากจะเล่นก็ไปหาข้อมูลมาแล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่รู้ข้อมูลอะไรหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปให้ก็จะทำให้นะครับ เอาล่ะส่วนตัววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าจะทุกคนจะจะหายคิดถึงกันนะครับ หรือว่าจะไม่มีใครคิดถึงกู กูก็ไม่ว่าอะไรหรอก โอเค ไปก่อน บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดี นี่เป็นคลิปแรกสำหรับการกลับมาของผม